มื้อนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี
กำลังจะเริ่ม
เฮาได้มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าพิธีบวงสรวงบูชาเทพ ในการมื้อนี้เฮาสิได้สร้างหนังของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เรื่องหอบฝัน บอสโจสอนโทรหา ก็เลยยกเลิกงานทางบ้านไผ่ บ่มาก็บ่ได้ คิดฮอด ถือว่ามื้อนี้ผู้ใดได้มาร่วมงานสิอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ และที่สำคัญสิฮั่งสิมีไปหน้าทุกคน ผู้ใดรวยแล้วให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ ผู้ใดมีแล้วให้มีหลายกว่าเก่า สาธุดังกว่านี้ ถืกเลขสามตัวงวดสิมา
สาธุ
เฮ้ย มักได้บ่นี่เนาะ <laughs> ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอีกต่อไป ขอชี้แจงกำหนดการนะครับ กำหนดการต่อจากนี้ เราก็จะเข้าสู่พิธีบวงสรวงบูชาเทพ กำหนดการขั้นตอนแรกก็จะได้เชิญบอสโจ สอนอส แม่สุภาพ อุ๋งอิ๋ง ได้มาจุดธูปจุดเทียนทั้งพ่อเอกแม่น้อย เสร็จจากนั้นแล้วพ่อพราหมณ์ก็จะได้เชิญองค์การ เชิญทั้งผู้กำกับ ผู้ร่วมงาน มาจุดธูปทุกผู้ทุกคน ตอนนี้พ่ออ้วนอยากได้ พ่อพราหมณ์อยากได้ก็คือเจ้าหน้าที่เตรียมธูปสักสองคน มาอาศัยลูกหลานเจ้าของ ออกแต่ไหนเอาเนี่ยละ เตรียมธูปไว้ชุดละ 16 ดอกครับ ชุดละ 16 ดอก เตรียมเลยนะครับ สัก 10 กว่าชุด เราจะได้จุด เราจะได้แจกกันครับ 16 ดอก สวัสดีเจนักกีฬาอุ๋งอิ๋งเด้อ กับแฟนหน่อยพ่อเอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพราะว่าจะได้แต่กดไลค์กดแชร์ให้ในเฟซก่อนนะครับ ติดตามในเฟซ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาต่อไปก็จะได้กราบเรียนเชิญนะครับ บอสโจ สอนนท์นะครับ พร้อมกับอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อย พ่อเอก แม่สุภาพ แล้วก็ผู้กำกับนะครับ ในการ ครับ บอสโจจุดเนี่ย แต่พ่อหันให้แม่สุภาพจุดก่อนดอกนึงแล้ว บอสโจมาขอไฟ จุดบอกอีบอเขาเนี่ย ว่าลูกหลานเฮ็ดอีหยัง เพื่อความเจริญเป็นสิริมงคล
บอกเก่งพร้อมนะ ชวนพี่คุย
สวัสดีครับเพิ่งสวัสดีครับ
ตอนนี้จุดเลยนะครับ จุดแล้วมาแจกท่านคนละ 10 บาท จุดเลยครับ ขันครู 25 สตางค์ หมดสิมาอีกถึงรางวัลที่หนึ่งที่แม่ ข่าวค่ายมาในฟ้า บ่ได้ค่ายก็ว่าขึ้นนะครับ
5 สตางค์
ค่ายพญาภาคสลึงหนึ่งครับ แม่ก็หาไว้แล้วว่า สาธุ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ แม่ เหรียญนี้มัน 50 ตังค์ นี่แม่เอาเหรียญสลึงมาจ้ะ
พี่พึ่งมีนะคะ เมื่อกี้เห็นพี่พึ่ง
เอ้ย
หยอกเอื่อยไหม ชวนคุยพร้อมไหม
ปังปัง ปัง
จุดเลยนะครับ
ผู้แปลไหม
ครับ
ผู้แปลไหม สาธุ
ครับ เชิญบอสโจ สานุกา และก็แม่สุภาพ ธูปคนละ 16 ดอก เชิญบอสโจมาจุดเทียนนะครับ มา อุ๋งอิ๋ง มาจับมือนำบอสโจ เอาลูกหลาน น้ำพ่อน้ำแม่ ทั้งแม่หน่อยพ่อเอกมา ได้มาจุดเทียนมหามงคล พ่อนุ่นแม่บีนี่ มา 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 ขอชื่อพร้อมเลยนะครับเด้อ ขอรายชื่อจดใส่กระดาษให้ผมนำ
ไปลงไปจดกันนะ เอาไปแม่
เขากระเทียมเนาะ
ครับ ขอไม้ขีดไฟนะครับ จะให้บอสโจจุดเทียนนะครับ มาบอสโจจุดเทียน มาจับต่อศอกต่อแขนกันเลยครับ อันนี้คือเรารวมพลัง รวมพลังแม่มา จุดเทียนนะครับ นี่จับต่อแขนต่อศอกมา พวกนี้เข้ามา จับต่อแขนเลยนะครับ แตะแขนเลยนะครับ พูดกลับเลยครับ ติดอยู่ครับ ใส่ชนวนเรียบร้อย สาธุ แจกธูปเลยนะครับ แจกธูปแล้วให้อธิษฐาน เอาธูปไปแจกทุกคนนะครับ แล้วก็ผ่านจะพากล่าว พาบอกกล่าวแล้วแจ้งนะครับ ลูกหลานพนมมือขึ้นนะครับ ทุกผู้ทุกคนครับ อันนี้รอธูป จุดเป็นกำเลยลูกหลาน จุดเป็นกำเลย จุดเป็นกำเลยนะครับ แล้วก็แบ่งไป จุดเป็นกำแล้วก็แบ่งทีละ 16 ดอก หันมาให้อุ๋งอิ๋ง นับเอาไม้ภูมิกับครับ ครับ ครับ
โอเคครับ ฝากพี่น้องด้วยครับ ห้องฉายในกลุ่มปิด 179 บาทนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้กำลังบวงสรวงนะครับ กับภาพยนตร์หอบฝันนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ